มันค่อยๆอินขึ้นเรื่อยๆอ่ะจากครั้งแรกที่เราได้ยินคำว่าข่าวประเสริฐเนี่ยก็คือเรื่องที่ว่าพระเยซูพระองค์ลงมาตายบนไม้กางเขนไถ่ชีวิตของพวกเราหมดแล้วนะครับและพระองค์เนี่ยเป็นเครื่องบูชาลบบาปเหมือนเป็นเลือดในสมัยโมเสสที่เอาไว้เขียนหน้าประตูนะฮะในในยุคของอียิปต์เหมือนอ่า เรือโนอาห์ ที่ทุกคนก็หรือ สิ่งที่ดีก็จะถูกพาเอาไว้ ขึ้นไปบนเรือนะครับแล้วก็พระองค์เนี่ยลงมาเป็นเหมือนแกะที่ใช้เลือดของพระองค์เองเนี่ย ลบล้างบาปให้ รู้สึกว่าการที่คนคนหนึ่งจะ ตายแล้วใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยแล้วก็เป็นชีวิตชีวิตที่บริสุทธิ์เนี่ยตายเพื่อคนที่ไม่สมควรจะได้รับ สิ่งดีๆเลยอย่างเช่นพวกเรามนุษย์เนี่ยเพราะถ้าเรามองเข้าไปในจิตใจของพวกเราไม่ว่าเราจะ รู้สึกว่าโอ้เราดีอะไรขนาดไหนแต่เชื่อเถอะว่าในมนุษย์ทุกคนมีบาปหมดนะครับแล้วก็ องค์พระเยซูเนี่ย ตายแล้วก็ไถ่สิ่งเหล่านั้นเอาไว้หมดเรียบร้อยแล้วฉะนั้นเพียงแต่เราเชื่อเพียงแต่เรามั่นใจในข่าวประเสริฐนี้นะครับเราก็ จะได้เห็นการอัศจรรย์และ เราเข้าไปถามพระองค์เถอะอธิษฐานแล้วก็ถามว่า ต่อไปเนี่ย พอชีวิตของเราเนี่ยที่เราตายไปกับพระองค์แล้วพระองค์จะ เปิดเส้นทางที่มีชีวิตนิรันดร์ยังไงให้กับเรานะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับอยากจะฝากทุกๆคนว่า อยากให้ไม่ว่าจะเป็น คนที่เป็นคริสตชนอยู่แล้วคนที่รู้จักพระเจ้าหรือว่าผู้ที่ยังไม่ได้เคยได้ยินข่าวประเสริฐเลยนะครับอยากให้ แสวงหา สิ่งที่เป็นความจริงเที่ยงแท้นะครับผมเชื่อว่า ทุกคนเนี่ยในจิตใจในวิญญาณของทุกคนเนี่ย ข้างๆกายคุณน่ะมีวิญญาณหนึ่งที่เป็นวิญญาณที่แท้จริงเที่ยงแท้และดีบริสุทธิ์สุภาพอ่อนน้อมคอยกระซิบสิ่งดีๆให้คุณครับ และผมอยากจะให้คุณเนี่ยฟังเสียงนั้นฟังเสียงของจิตวิญญาณนั้น นั่นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ที่ ลงมาพร้อม ตอนที่พระองค์พระเยซูเนี่ยตายไถ่บาปแทนให้เราแล้วพระองค์ก็แบ่งสิ่งเหล่านี้ไว้ในร่างกายพวกเรานะครับโดยพระวิญญาณเนี่ยมาจาก องค์พระบิดานั่นเองนะฮะพระยาเวห์นะครับ อยากให้ทุกคนเดินไปตามเสียงนี้ครับแล้วก็ เดินไปแค่ฟังถ้าคุณจำได้ว่านี่คือเสียงของพระองค์และคุณก็แค่เชื่อ แล้วก็ลองดูครับ การอัศจรรย์มันก็จะเกิดขึ้น ในชีวิตคุณอย่างแน่นอนครับ แต่ก็อยากจะ แบ่งปันอีกอย่างว่าการมาเชื่อ มันใช้ สิ่งแลกเปลี่ยนหรือว่าเครื่องบูชาสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนั่นคือหัวใจของเรา มันต้องใช้จิตใจที่ยอมทอมใจและตายต่อบาป แล้วก็ตายตายต่อความคิดตายต่อวิญญาณของเรา ความต้องการของเราในแต่ละวันทุกวันเลยนะฮะ สิ่งเหล่านี้อยากจะ แบ่งปันกับเพื่อนๆว่าลอง แสวงหาขวนขวายดูความจริงเที่ยงแท้นี้ครับ แล้วก็ ขอพระเจ้าขอพระองค์ตรีเอกานุภาพนะครับ ขอพระองค์เปิดเผยสิ่งเหล่านี้กับทุกคนนะครับ ขอพระองค์เมตตาทุกคนครับ